สวัสดีค่ะ วันนี้เมย์จะมาทำให้ดูเกี่ยวกับข้าว คือถ้าเราหุ้งข้าวไปแล้วข้าวมันดิบใช่ไหมบางทีเราใส่มากใส่น้อย พอเปิดหม้อปั๊บออกมาอ้าวข้าวดิบตั้งหม้อเลยจ้าข้าวดิบตั้งหม้อเลยจ้า ขั้นแรกเอาตุ้งพลาสติกมาเลยหน่วยเดียวนี่ตุ้งพลาสติกแล้วก็มาปิดไว้เลย ปิดไว้บนบนกว่าหม้อเนี่ยปิดไว้เลย เสร็จแล้วก็ปิดกว่าพอกว่าพอว่าปิดกว่าแล้วก็ กดเลย กดเลย กดหม้อเลย กดหม้อ กดหม้อแล้วก็ถึงการเลยเวลาตั้งไว้เลยห้านาทีห้านาทีป้านไปเอามาเปิดเลย ป๊าบกันเลย แล้วก็เอาตึงพลาสติกออกเอาตึงพลาสติกออก อืม เห็นไหมข้าวจะสุกแล้วแล้วข้าวจะออกมาเม็ดสวยมากเห็นไหมคะเนี่ยกาวิธีง่ายๆค่ะ คือถ้าเราหุงข้าวดิบแกเอาตุ้งพลาสติกลูกเดียวตุ้งพลาสติกลูกเดียวซ้ำกันมากนะคะปิดบนกว่าปิดบนข้าวแล้วก็ปิดกว่าไว้ห้านาทีเห็นไหมข้าวจะสวยออกมาสวยมากเลยค่ะก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ